นี่เป็นต้นพันธุ์เครือของมันหวานญี่ปุ่นโอกินาวาที่นายธินกรทิดเจือเกษตรกรชาวบ้านหนองยางตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้เก็บมาเพื่อนำไปเป็นต้นพันธุ์เพื่อปลูกเพิ่มลงในแปลงที่เตรียมไว้โดยนายธินกรได้กล่าวว่าตนเพิ่งทดลองปลูกมันหวานญี่ปุ่นโอกินาวาได้ไม่นานซึ่งก็ทดลองนำต้นพันธุ์มาปลูกด้วยวิธีการต่างๆพบว่าเคล็ดลับที่ตนใช้แล้วได้ผลในการปลูกมันหวานโอกินาวาก็คือนำต้นพันธุ์ที่ได้ไปทำการแช่น้ำหมักชีวภาพที่ผสมน้ำเปล่าเพื่อที่จะให้ต้นพันธุ์แข็งแรงก่อนโดยแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงจากนั้นจึงนำต้นพันธุ์ออกมาพักไว้ในที่ร่มประมาณ8ชั่วโมงหรือจะนำไปแช่น้ำเปล่าหลังจากแช่น้ำหมักแล้วก็ได้เช่นกันแต่ต้องไม่เกิน8ชั่วโมงสังเกตจะเห็นรากขาวๆเริ่มโผล่มาตามข้อของต้นพันธุ์เมื่อนำไปปลูกก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีมากส่วนช่วงเวลาการปลูกนายธินกรแนะนำว่าควรปลูกในช่วงเวลาตอนเย็นแดดอ่อนๆจะดีที่สุดเพราะตนเคยทดลองปลูกเปรียบเทียบในแต่ละช่วงเวลาแล้วพบว่าปลูกในช่วงตอนเย็นแดดอ่อนๆนั้นต้นพันธุ์ที่ปลูกจะดูสดชื่นแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับการปลูกในช่วงเวลาอื่นๆและหลังจากปลูกลงไปในหลุมที่เตรียมไว้แล้วก็ดูแลตามปกติทั่วไปใช้เวลาประมาณ3เดือนก็สามารถขุดเอาหัวมันหวานมารับประทานได้แล้วครับ
เริ่มแล้วให้สิปลูกก็เด็ดเด็ดเด็ดยอดหน้ามันเนี่ย
เอาอันนี้เอาออกเลยครับเอาออก
อ๋อเอาใบออก
เอาออก เอาออก
ครับ
เอาออกพอออกซ้ำนี่แล้วปุ๊บไป บัดนี้เขาก็เอาไปแช่น้ำหมัก
แช่น้ำหมัก
แช่จักชั่วโมงหนึ่งเด้ว่าแม่นแช่เบิดมือเด้
เออ ครับ
อันแช่8 ชั่วโมงนี่ เน่าผมทดลองเน่าเลย
แช่น้ำหมักอะไรยังไงอีกบ่เนี่ย
แช่น้ำหมักแล้วบัดที่นี่
เอามาลงหลุมปลูก
บ่ แล้วเพิ่งปลูก
เออ
เขาก็ถือไว้จากประมาณ8 ชั่วโมงบ่ทันเพิ่งปลูกเด้แช่แล้วแล้วปลูกปั๊บบ่แม่นเด้
ครับ เออ
เน่า
ครับ
ตาย
แช่น้ำหมักชั่วโมงนึงแล้วออกมาถิ่มไว้ใส่ในโฮมดิครับ
ที่ออกมัดไว้ในโฮมนั่นล่ะ
อ๋อครับโดนมันได้ครับ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง แล้วก็มาปลูกหมองหลุมที่เขาเตรียมไว้
เนี่ยปลูกคู่นี่แหละ
อ๋อเขาก็เตรียมหลุมปลูกไว้
มัน นี่เวลาปลูกเนี่ย ว่ามันปลูกตอนเช้าเลยครับ
ครับ
ประมาณบ่าย 3 4 โมงแลงผมต้องอยู่ปลูก
อ๋อ
ถ้าเขาปลูกแล้วมันเช้าปุ๊บเนี่ย
มันสิถูกแดด
มันจะแวบมันสิเลย
อ๋อต้องปลูกยามแลง
แต่ปลูกยามมื้อแลงครับเขาปลูกผักก็ปลูกผักนี่แหละเขาปลูกยามมื้อแลง
ยามแลงไอ้แดดร้อนๆนิดหน่อย
แม่นครับ
อ๋อประมาณ 4-5 โมงแลง
พอ มันก็จะผ่านตอนขึ้นมาล่ะ
ครับ
ตอนขึ้นมันสิรับหมอกกับหยังมันก็สิซึน มันจะมีโอกาสติดง่าย
อ๋อ มันนี่ก็บำรุงตามปกติ
แม่นถ้าเขาอยากให้มันดีเนี่ยเขาแช่น้ำหมักแล้วปุ๊บเป็นบ่ออกจากน้ำหมักแล้ว วันนี้เขามาทิ้งไว้อีกแช่น้ำเปล่านี่แหละทิ้งไว้ประมาณ8 ชั่วโมง ให้หากตรงเนี้ยมันออกลมปุ่มนี่ขาวๆหากมันออกเป็นขาวๆนะ นั่นแหละ
8 ชั่วโมงก็ขึ้นแล้วแม่นบ่ค่ะ
มันจะเห็นหาก
คันมันเจริญคันมันแข็งแรงมันก็ขึ้นเดียวอีกประมาณมือหนึ่งหรือ2 มือเนี่ยเขาแช่ไว้เนี่ยมันจะเห็นหากขาวๆนี่ วันนี้เขาเตรียมดินไว้ออกไปลง เด็ดปั๊บเลยเด็ดเดียว
แข็งแรงน้ำ
แม่นแล้วเขาเด็ดมั่งสิปุ๊บจับปั๊บนี่ 50 50
อืม
ตายผมทดลองมันตาย
สู่เห็นหากก่อนบ่ได้
ครับ